คลังเล็งชงบัตรคนจนเข้าครม. ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ นายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยถึงความคืบหน้าโครงการเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือบัตรคนจนรอบใหม่ว่ากระทรวงการคลังพร้อมที่จะนำเสนอความคืบหน้าของการลงทะเบียนโครงการบัตรคนจนรอบใหม่ในการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.สัปดาห์หน้าหรือวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ค่ะเมื่อเสนอครม.แล้วกระทรวงการคลังก็จะเปิดให้ตรวจสอบสิทธิและยืนยันตัวตนเพื่อรับสิทธิและคาดว่าโครงการจะเริ่มจ่ายเงินสิทธิให้ได้ประมาณวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งนี้หลังจากนำเสนอครม.แล้วจะประกาศไทม์ไลน์อย่างเป็นทางการอีกครั้งโดยการประกาศจะใช้รูปแบบการตรวจสอบแบบรายบุคคลผ่านเว็บไซต์โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อมีการประกาศผู้ผ่านคุณสมบัติขอให้ผู้ที่ได้ลงทะเบียนไว้กดตรวจสอบด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์ได้และระวังกรณีที่มีบุคคลเข้ามาขอข้อมูลเพื่อช่วยตรวจสอบสิทธิให้ฝากพี่น้องประชาชนให้รักษาสิทธิของตัวเองอย่าให้คนอื่นมาหลอกลวงในเรื่องการยืนยันตัวตนค่ะส่วนคนที่ถือบัตรเดิมอยู่ก็ยังใช้สิทธิ์ได้จนกว่าคลังจะประกาศตัดโครงการเดิมในส่วนผู้ที่ถือบัตรอยู่และได้รับสิทธิรอบใหม่ด้วยก็สามารถเปลี่ยนไปใช้สิทธิใหม่ได้เลยในส่วนผู้ที่ถือบัตรแต่ไม่ได้รับสิทธิรอบใหม่และยังคงมีสิทธิเดิมเหลืออยู่คลังก็ยังชดเชยให้ตามสิทธิที่ต้องได้รับและทดการใช้จ่ายไปอีกหนึ่งเดือนถัดไปหลังประกาศตัดโครงการเก่าได้ค่ะอย่างไรก็ตามมีส่วนที่ปรับปรุงเล็กน้อยคือในส่วนของค่าเดินทางซึ่งผู้มีสิทธิใช้รถไฟฟ้าเดิมสามารถใช้บัตรสวัสดิการแตะเข้าระบบรถไฟฟ้าได้เลยขณะที่โครงการใหม่จะใช้บัตรประชาชนในการใช้จ่ายซึ่งอาจจะแตะเข้าระบบรถไฟฟ้าไม่ได้ก็อาจจะต้องมีการแลกบัตรหรือเหรียญโดยสารที่เคาน์เตอร์แทนค่ะ